อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ นะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังอินังรัตนานังอนุภา เวนะจตุราสีติสหัสสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาสยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคขยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิขนังราภังโสติภะกยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโบคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโม สติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมโหโตจัสุยิทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิติเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเท ปทาขิเน
อ๋อภาพนิ่งเหรอครับ รถถ่ายรูป ครับ อ๋อครับ เมื่อกี้ เนี่ย
เสร็จสิ้นการเจริญพระพุทธมนต์ ตุ๊กตาเทพตำรับอาจารย์คมไตรเวทคมจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณนะครับ เสร็จสิ้นพิธีเสกกุมารเทพตามตำรับอาจารย์คมไตรเวทคนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณนะครับ
รถบิมอ่ะ ก็ไอ้ทองเขา
ข้างนอกได้ไม่เป็นไร ข้างนอกเลย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่มานี่ก่อน
มีดนตรีไหม พ่อล่ะ